มาลองดูวัตถุดิบกันวันนี้ เราซื้อส่วนที่มันเป็นเศษเนื้อน่องไก่นะ ถูก แต่ว่าคุณภาพดีเลย แล้วก็มี ผักเตรียมไว้ <laughs> แล้วก็เรื่องของเรื่อง เรามีข้าว ข้าวสวยที่แช่อยู่ในตู้เย็น เราเลยเอามาล้างตู้เย็นกันซะหน่อย <laughs> มาดูซิว่าเนี่ยจะเป็นเมนูอะไรได้ ถ้าไม่ใช่ข้าวต้ม <laughs> อ่ะ มาดูวิธีการทำ นะ ก่อนอื่นเลยเราก็ นี่คือสามเกลอนะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย ผัดให้หอม จากนั้นเราก็ ใส่ไก่ลงไป เราจะผัดไก่ให้พอสุกนะ อันนี้ อันนี้เป็นสูตรข้าวต้มโบราณ
ผัดให้หนังไก่หอม
ผัดให้หนังไก่มันหอม ขึ้นมานิดหน่อย พอหนังเริ่มตึงเราก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปนะ อ่า อันนี้ก็รอแล้วทีนี้ พอผัดให้หนังไก่เริ่มตึงๆหน่อย เริ่มหอม มีกลิ่นหอมนิดหน่อยเนาะ เราก็เอามาใส่ในน้ำซุปที่เราเตรียมไว้ ว้าว น้ำซุปก็ไม่มีอะไรนะ คนอร์ก้อน แล้วก็ซีอิ๊ว ขาว พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็ ใส่ข้าวเลย อืม <laughs> เราข้าวเย็นที่แช่ตู้เย็นไว้ มาต้ม เมนูนี้รับรองอร่อย เหมือนเดิม นี่นะ เดี๋ยวรอข้าว เดี๋ยวเราไปดูกันตอนชิมเลย อ่ะ เราได้คน confirm ละว่าข้าวต้ม สูตรโบราณของแม่จะอร่อยหรือเปล่า อืม <laughs> น่าจะเป่า เป็นไงมั่ง
อร่อย
โอ้โห confirm แล้ว
ไม่จำเป็นต้องปรุง
โอ้โห
อร่อยอยู่ดี
โอ้โห สุดๆอ่ะ ว้าวข้าวต้ม